สิ่งที่จะส่งผลกับชาวราศีกันหลังจากที่ราหูกับพฤหัสย้ายพร้อมกันก็คือวิบากกรรมจากราหูหรืออุปสรรคที่ขัดขวางในเรื่องความเจริญก้าวหน้าหายไป
สุดๆแหม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับหัวข้อราหูย้ายพร้อมพฤหัสบีบอัดพลังงานส่งผลต่อชาวราศีกันอย่างไร
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆกับเราสองคนด้วยครับ
ครับทางช่อง YouTube โหราวาร์ปและเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับสำหรับคลิปนี้สนับสนุนรายการโดยเบอร์ที่เหมาะกับราศีกันตั้งแต่พฤหัสย้ายมากๆ
อืม
8782926 นะครับเพราะว่าที่เราจะพูดต่อไปคือราศีกันจะมีโชคลาภในเรื่องของบ้านรถที่ดินสมบัติโคตรพ่อโคตรแม่เบอร์นี้จะทำให้คุณสามารถขายมันได้เพราะบางทีมีทรัพย์สมบัติเข้ามาแต่เปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้ช่วงนี้ราศีกันยิ่งเครียดอยู่ขี้เกียจขายได้มากูก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละเสียโอกาสเอาเลขตระกูลมังกร8782ไปเป็นเซต4ตัวที่ร้อยเรียงมาเพื่อการขายบ้านรถอสังหาโดยเฉพาะนะ
นี่ เนี่ย อืม อืม
ครับแล้วก็ท้าย26คุณจะเจอแต่ลูกค้าที่ซื้อแบบซื้อด้วยอารมณ์ไม่ได้ซื้อด้วยเหตุผลไง
อ่า
เห็นบ้านคุณถูกใจซื้อเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะกันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเพราะถ้าไปเจอคนแบบเดียวกับกันมึงเหนื่อยเจอแบบเดียวกัน
อ่า
เป็นวิบากกรรมไงเป็นคนยังไงเจอคนอย่างนั้นนี่เหนื่อยตายเลยเลือกเยอะเหลือเกินเยอะทุกอย่างยกเว้นเงินสดไม่ได้คุณจะเจอคนที่ไม่เยอะเหมือนคุณจะเจอคนแบบใช้อารมณ์เป็นหลักมันก็จะดีไงโพสต์ปุ๊บขายเลยปั๊บ
อืม อืม
เลขเดียวอาจจะดูแข็งไปหน่อยประกบด้วยเลขนี้ครับ2396899เขาเรียกว่าเป็นเลขเสน่ห์แบบเสน่ห์แบบปิดการขายอ่ะ23คือเสน่ห์39คือเสน่ห์แบบได้ผลลัพธ์แบบที่คุณต้องการอ่ะนำเสน่ห์ทำให้เกิดทรัพย์68ลุ่มหลงงงง99ปาฏิหาริย์โอ้โหคุณจะมีเซนส์ในการคัดเลือกสิ่งต่างๆ99นี่เล่นหวยก็ถูกด้วยนะใช้2เบอร์ก็จะมีทั้งเสน่ห์และมีทั้งโอกาสในเรื่องโชคลาภสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
อืม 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 ราศีกันตาสุดๆแหม
สิ่งที่จะส่งผลกับชาวราศีกันหลังจากที่ราหูกับพฤหัสย้ายพร้อมกันก็คือวิบากกรรมจากราหูหรืออุปสรรคที่ขัดขวางในเรื่องความเจริญก้าวหน้าหายไปแต่โอกาสใหม่ๆจากเรื่องคู่ครองบ้านรถโคตรพ่อโคตรแม่เข้ามาแทน
อ่า อ่า
โอ้เรียกว่าอะไรกรรมหายบุญเข้า
อ่า
capture นี่
อ่าแล้วก็ราหูเนี่ยเป็นธาตุลมนะแล้วก็ไปเข้าไปสู่ราศีเมษที่เป็นแม่ธาตุไฟโอ้กระทบกันปั้งอย่างแรงมากแล้วก็ที่สำคัญคือมีมฤตยูที่เป็นธาตุลมรออยู่อีกต่างหากเพราะฉะนั้นถามว่าภพนี้จะไม่
ตรงนั้นอาจจะไม่เกี่ยวกับกันเท่าไหร่
ดุดันยังไงนะ
มันดีตรงที่ว่าราหูมันเป็นอลิ
เออ อืม
มันขัดขวางภพสุภะอยู่ภพสุภะคืออะไรเจ้านายผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาความเจริญก้าวหน้าที่ผ่านมาปีครึ่งรู้สึกติดขัดอึดอัดเจ้านายไม่ชอบหน้าแค่กูหายใจแรงมันกูก็ผิดแล้ว
อ่า อืม อ่า มัน
กระพริบตาหลายทีมันก็ด่า
อ่า
แต่พอราหูย้ายอลิออกคือเจ้านายเปลี่ยนไปอยู่ๆมันเหมือนโดนน้ำมันพายลักกูผิดปกติอุปสรรคในเรื่องเจ้านายความเจริญก้าวหน้าหายไปแค่นั้นยังไม่พอผลบุญเก่าที่ราศีกันเคยทำมาทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับถาโถมเข้าใส่หลังจาก8
นะ นะนะ อืม อืม
เมษาเมื่อดาวพฤหัสย้ายมาเล็งลัก
โอ้โห สุดยอดนะอันนี้ก็คือพอพฤหัสมาเป็นเกษตรนี่มันเขาถือว่าแบบโอ้ได้แบบว่ามีความเป็นหลักปักฐานนะทุกอย่างนี้มันชัดเจนนะ
พฤหัสเนี่ยสำหรับกันเนี่ยถือว่าเมามันมากคือปกติดาวพฤหัสเนี่ยมันเกี่ยวกับผลบุญเก่าที่ทำอยู่แล้วการอุปถัมภ์อบอุ้มผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วราศีกันพฤหัสยังมีหน้าที่ที่ดีมากมาทั้งเรื่องคู่คู่ไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมบ้านและที่ดิน
อืม อ่า ใครที่โสดอยู่ก็เรียกว่ามีโอกาสโดนคุกเข่าขอแต่งงานนะ
ฉันต้องแบบว่ามาแบบเป็นระเบียบ
อ่า
รู้จักโคตรพ่อโคตรแม่ทางฝั่งเขาว่าเขา
อืม
จบการศึกษามัธยมที่ไหนมหาลัยที่ไหนคือมึง
อืม นะ
สืบค้นยันผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำเขามีกี่ผืนนึกออกไหม
อืม
กันเลยรู้สึกปลอดภัย
อืม
เนี่ยมันเลย
นี่ก็
มันดีกับกันตรงนี้
ชัดเจนนะชัดเจนความรู้สึกก็ชัดเจนมากๆนะ
ดังนั้นถ้าเกิดใครที่เข้ามาแล้วไม่ได้มาพร้อมบ้านพร้อมรถสันนิษฐานไว้ก่อนไม่ใช่คู่
ไม่ใช่ แล้วใครคิดว่าจะมีการลงทุนหรือจะทำอะไรมีหุ้นส่วนเนี่ยก็มีคนที่ให้การสนับสนุนดีมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเรื่องของอุปสรรคมันหายไปแล้วนะ
เรื่องบ้านเรื่องรถกันจะดีใครอยากมีบ้านจะมีอยากมีคอนโดจะมีอยากมีสำนักงานจะมีอยากมีรถจะมีอยากมีบ้านอยากขายบ้านจะได้รับสิ่งนั้นนะครับมันเป็นบุญเรื่องวิหารทานสร้างวัดสร้างโบสถ์ที่คุณเคยทำมาทุกภพทุกชาตินั่นแหละและอยู่ๆมันถึงวาระที่ต้องส่งผล
อืม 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 นะ
ให้คุณหลังจากเมษาเป็นต้นไป
เท่าที่เราดูจากคอมเมนต์อะไรในช่องเนี่ยก็บางคนเนี่ยก็ถือว่าเรียกว่าเหมือนกับโอดครวญเรื่องของอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมานะแต่ขอให้บอกว่าบางทีเนี่ยการที่เราจะผ่านอะไรไปบางอย่างหรือจะไปเจอในสิ่งที่ดีบางทีฟ้าก็เขาเรียกทดสอบนะทดสอบพลังจิตพลังใจในเรื่องของการที่คุณจะผ่านไปแล้วก็ไปสู่ตรงนั้นได้หรือเปล่านะหรือที่
ที่ผ่านมามันต้องมีปัญหามีอุปสรรคแน่นอนไม่มีได้ยังไงล่ะเพราะอะไรสมมุติคุณทำงานประจำอยู่ราหูอยู่ภพสุภะก็ไปทำให้เจ้านายรังเกียจขัดขวางกลั่นแกล้งเลื่อยขาเก้าอี้ทำงานลำบากเท่านั้นยังไม่พอคู่ครองก็เป็นอริอีกแม่งทะเลาะกันทุกวันบ้านรถก็ติดขัดหนี้ก็เยอะ
อืม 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 อ่า อ่าอืม
มันเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องมีอุปสรรคดิแต่ตอนนี้มันย้ายพร้อมกันนึกออกไหม
อืม
คือเจ้านายก็ดีบ้านรถก็มามันเลยดูเหมือนกับเวอร์เกินเหตุว่าทำไมกูซวยมาตลอดอยู่ๆมันเฮงก็มันดันย้ายพร้อมกันไง
อ่า เออ อืม อ่า
ไม่ได้เป็นคนกำหนดดาวก็มันเป็นแบบนี้ก็มาเล่าให้ฟัง
อ่า เรื่องของการที่เรามีอุปสรรคเนี่ยมันก็เป็นเรื่องมันธรรมดานะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามคิดให้เกิดมุมบวกเข้าไว้เพราะเป็นห่วงราศีกันเพราะว่า เป็นคนที่คิดละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้มุมที่มันละเอียดหรือว่าข้อแม้อะไรในชีวิตเยอะเนี่ยบางทีมันทำให้ผ่านอะไรยากการที่เราพยายามคิดในมุมดีๆของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้เกิดพลังงานแรงดึงดูด
อืม
ให้กับชีวิตเราเพราะฉะนั้นเมื่อฟ้าเปิดแล้วก็ขอให้ใช้พลังงานตรงนั้นให้เต็มที่นะก็มุ่งทำให้เต็มที่แล้วก็รับสิ่งดีๆให้เต็มที่แล้วกันยังไงก็ฝากไว้
อืม อืม ครับ วิชาโหราศาสตร์หรือวิชาพยากรณ์เนี่ยมันสำคัญตรงนี้ไงสำคัญตรงที่ว่าแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเราควรจะบวกหรือลบตอนไหนควรกล้าตอนไหนควรกลัวช่วงนี้ดวงตกเสือกไปกล้าช่วงนี้โดนตกดันโดนไลฟ์โค้ชปิวว่าแทะทำเต็มที่ลุยไปเลยลงทุนมึงจะเจ๊งเนี่ย พอเจ๊งปุ๊บจิตตกพอจิตตกปุ๊บเอาดวงดีเอาพลาดโอกาสอีกเพราะว่าดวงดีแต่กูไม่กล้าแล้วพลาดโอกาสพอพลาดโอกาสปุ๊บโอ้แย่จังเลยมีไลฟ์โค้ชมาบิ้วต่อให้มึงต้องกล้าพอมากล้าปรากฏว่าดวงตกอีกอ้าวซวยอีก
ในช่วงที่ดวงตกเนี่ยมันก็คือสร้างพลังงานบวกไว้คือมันคิดในมุมบวกให้ได้อะในสิ่งที่ตอนที่ภาวะจิตตกอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือรักษาสภาพจิตให้มันแบบว่าอยู่ในแดนบวก ทุกๆอย่างนะเพื่อให้เกิดแรงดึงดูดบวกๆนะเมื่อภาวะที่มันเกิดพลังงานบวกเข้ามาเต็มที่อะเราพุ่งทะยานแน่นอนอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับเรื่องของวิธีคิดยามว่าคือไม่ใช่ว่าดูโหราศาสตร์แล้วแบบว่าไปวิตกกังวลจนเป็นเรื่องที่ทำให้เราจิตตกอย่างที่บอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองในทุกมุมให้มันดูดีมองเห็นภาพในชีวิตให้ชัดนะครับในสิ่งที่ดีๆนะ
หลังจากเมษาเป็นต้นไปสมควรที่จะกล้าบ้าบิ่นได้แล้วเพราะว่าฟ้าเปิดทำอะไรไปก็ไม่พลาดอ่ะคุณยังไง
พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก่อนครับสวัสดีครับ